สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนครับวันนี้ครูมาสอนในรายวิชาพละศึกษาครับ เรื่องที่จะเรียนวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของสมรรถภาพทางกาย สมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพครับ ความอดทนของระบบไหลเวียนเลือดและระบบหายใจครับ สมรรถนะเชิงปฏิบัติของระบบไหลเวียนเลือดและระบบหายใจในการลำเลียงออกซิเจนไปยังเซลล์กล้ามเนื้อจะทำให้ร่างกายสามารถยืด หยัดและทำงานหรือออกกำลังกายที่ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่เป็นระยะเวลานานได้นะครับ ความอดทนของกล้ามเนื้อ ความสามารถของร่างกายที่ทนต่อการทำงานในระยะเวลานานนะครับ ความหดตัวของร่างกาย ความสามารถในการหดตัวหรือเหยียดตัวของกล้ามเนื้อ เอ็นข้อต่อร่างกาย ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ความสามารถของกล้ามเนื้อที่หดตัวเพื่อทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งได้อย่างเต็มที่ในระยะเวลาหนึ่ง โดยกล้ามเนื้อส่วนใดส่วนหนึ่งหรือหลายๆส่วนรวมกันนะครับ องค์ประกอบของร่างกาย สัดส่วนปริมาณไขมันในร่างกายกับมวลร่างกายที่ปราศจากไขมัน โดยการวัดออกเป็นเปอร์เซ็นต์ของไขมันครับ ต่อไปเป็นสมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับทักษะ ความคล่องตัว ความสามารถในการหดตัวของกล้ามเนื้อของร่างกายเพื่อให้สามารถเปลี่ยนท่าทาง หรือทิศทางในการเคลื่อนที่ของร่างกายได้อย่างรวดเร็วได้ทันทีทันใดครับ การทรงตัวที่สมดุลนะครับ ความสามารถของประสาทรับความรู้สึกของร่างกายในการควบคุมท่าทางของร่างกายขณะอยู่กับที่ หรือระหว่างการเคลื่อนที่ครับ การทำงานที่ประสานกันของระบบประสาทและกล้ามเนื้อ ความสามารถในการเคลื่อนไหวได้อย่างราบรื่น กลมกลืนและมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นการทำงานประสานสอดคล้องกับระหว่างตามือเท้านะครับ พลังหรือกำลังนะครับ หรือ power ความสามารถของกล้ามเนื้อ ส่วนหนึ่งส่วนใดหรือหลายๆส่วนของร่างกายในการหดตัว เพื่อทำงานได้อย่างรวดเร็วเพียงครั้งเดียวและก็ จังหวะเดียวครับ วิธีเวลาปฏิบัติกิติ กิริยาตอบสนองนะครับ ระยะเวลาที่ร่างกายใช้ในการตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆ เช่นพวกแสงเสียงสัมผัส พวกนี้ครับ ความเร็ว สปีด ความสามารถในการเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้อย่างรวดเร็ว โดยใช้เวลาน้อยที่สุด ต่อไปเป็นประโยชน์และความสำคัญของการทดสอบสมรรถภาพครับ หนึ่ง เป็นแนวทางในการพัฒนาความสามารถของร่างกายหรือส่วนที่บกพร่องให้มีความสามารถสมบูรณ์และมีประสิทธิภาพอย่างเต็มที่ สอง เป็นแนวทางในการตัดสินความสามารถของร่างกายเพื่อนำไปสู่แนวทางในการออกกำลังกาย หรือการเล่นกีฬาประเภทต่างๆครับ สาม เป็นสื่อในการกระตุ้นการพัฒนาความสามารถร่างกายและรักษาความสมบูรณ์ร่างกายในให้คงอยู่เสมอ สี่ ผลการทดสอบยังสามารถนำไปวิเคราะห์ผลการฝึกซ้อม ข้อดีข้อเสีย ของการฝึกซ้อมทำให้ผู้ฝึกสอนสามารถปรับปรุงแบบฝึก และกิจกรรมการฝึกให้เหมาะสมกับนักกีฬาแต่ละประเภทครับ ห้า ใช้พื้นที่ แล้วก็มีพื้นฐานในการศึกษาและเปรียบเทียบข้อแตกต่างด้านสมรรถภาพทางกายโดยทั่วไปของนักกีฬาเพศต่างๆครับ ต่อไปเป็นการทดสอบสมรรถภาพทางกายด้วยตนเองครับ ประเภทการทดสอบสมรรถภาพทางกาย สามารถทำได้ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง การทดสอบด้วยตนเอง สามารถตรวจสอบการเคลื่อนไหวร่างกายด้วยตนเองได้ ทั้งนี้ควรเริ่มจากสิ่งที่ง่ายไปยากในระดับต่างๆ ซึ่งแบ่งเป็นระดับดีปานกลางและต่ำ ต่อไปเป็นการทดสอบร่วมกับผู้อื่นครับ สามารถทดสอบสมรรถภาพด้วยตนเองร่วมกับเพื่อนๆได้ โดยการช่วยเหลือผลัดเปลี่ยนกันไป เพื่อการแข่งขัน ซึ่งมีการช่วยทำให้เกิดความสนุกสนานในการออกกำลังกายและสร้างสัมพันธภาพที่ดีร่วมกัน แต่ก็มีสิ่งที่ควรคำนึงในการทดสอบร่วมกับผู้อื่นครับ มีดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง ควรเลือกคู่ทดสอบที่มีความขนาด ความสูงน้ำหนักใกล้เคียงกัน สอง ขณะทำการทดสอบคู่ทำการทดสอบคนที่เป็นผู้ช่วย จะต้องให้ความสนใจเต็มที่นะครับ ระมัดระวังต่อความปลอดภัย รวมทั้งควรให้การสนับสนุนแนะนำสิ่งที่ถูกต้องให้แก่กันและกันครับ ต่อไปเป็นการทดสอบโดยการใช้เครื่องมือ เครื่องมือที่ใช้ในการทดสอบควรคำนึงถึงสิ่งดังต่อไปนี้ หนึ่ง หาง่าย และสะดวกต่อการใช้ไม่ต้องมีราคาแพง อาจจะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ที่มีอยู่แล้วเช่นพวกผ้าเช็ดมือ หนังสือ โต๊ะ ไม้ พวกนี้ครับ ข้อที่สอง เรียนรู้ถึงหลักการใช้เครื่องมือว่าจะนำไปใช้ประกอบในการทดสอบสมรรถภาพ และความสามารถผลัดเปลี่ยนกันได้อย่างไร ต่อไปเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสมรรถภาพทางกายและทางจิตใจ อันเนื่องมาจากการทดสอบคือสภาพจิตใจกับความหวัง ความผิดหวังความเครียดวิตกกังวลต่อผลการทดสอบ ยิ่งในกรณีถ้าหากมีผู้แข่งขันคัดเลือกให้เป็นนักกีฬาตัวแทนในกีฬาเพศต่างๆ ย่อมทำให้เกิดความเครียดความกดดันต่อสภาพจิตใจ วิธีการแก้ไขสภาพสภาวะจิตใจ คือการรู้จักยอมรับตนเอง ให้กำลังใจและปลอบใจตนเองครับ การเปลี่ยนความคิดไปในทางที่เป็นบวก เช่น ถ้าไม่พลาดครั้งนี้ครั้งต่อไปอาจทำได้ดีกว่านี้ครับ การบาดเจ็บการทดสอบหรือออกกำลังกาย การบาดเจ็บจากการปฏิบัติไม่ถูกต้อง การประมาทการคาดความระมัดระวังครับ ซึ่งมีผลต่อสมรรถภาพทางจิตใจได้ ซึ่งสิ่งที่ควรปฏิบัติเพื่อเสริมสร้างปรับปรุงสมรรถภาพคือการเรียนรู้วิธีปฏิบัติที่ถูกต้องในแบบทดสอบต่างๆนะครับ รวมทั้งแบบทดสอบกับอุปกรณ์ กรณีต้องการฝึกฝนเพื่อเติมความออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬาควรรู้จักกติกาของการเล่นกีฬาแต่ละประเภท ตลอดจนความสามารถของตนเอง กรณีเกิดอุบัติเหตุ ได้ได้รับการรักษาแล้วควรฟื้นฟูสมรรถภาพอย่างช้าๆ ไม่เร่งด่วนจนเกินไปอาจเกิดผลเสียต่อร่างกายได้ครับ ต่อไปเป็นจงยกตัวอย่างวิธีการทดสอบสมรรถภาพมาหนึ่งอย่างพร้อม บอกวิธีการปฏิบัตินะครับโดยให้นักเรียนตอบลงในสมุดครับ คุณครูก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ